พี่อันคะมีน้องฝากคำถามมาค่ะ
อ่าฮะ
คือมีคนใกล้ตัวเนี่ยค่ะเป็นโรคซึมเศร้า
อ่า
แล้วเราอะค่ะจะใช้การฝึกจิตเพื่อปรับตัวอยู่ร่วมกับเพื่อน
อ๋อ
ยังไงดีโดยที่ว่าเราจะไม่เผลอไปทำร้ายจิตใจเขา
อืมอือฮึอือฮึ สำหรับคนที่มีภาวะซึมเศร้าหรือป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ ตรงนี้พี่อั๋นมองว่าณปัจจุบันเนี้ยเราได้รับความเข้าใจ ในการที่เราจะปฏิบัติต่อผู้ป่วยซึมเศร้าหรือคนที่เป็นภาวะซึมเศร้าค่อนข้างกว้างและมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอะซึ่งมันเป็นโชคดีของเราจริงๆที่เราสามารถที่จะรู้วิธีการอยู่กับคนที่เรารัก ใกล้ชิดคนที่เรารักได้โดยที่เรายังมีพฤติกรรมที่ส่งเสริมที่จะดูแลเขาในแบบที่ถูกต้อง ปัญหาก็อยู่แค่ว่าเราอะ คาดหวัง หรือเราอยู่บนพื้นฐานของการที่รับ ไม่ได้ในสิ่งที่เขาปฏิบัติกับเรามากน้อยแค่ไหนตรงนั้นน่ะอาศัยการฝึกจิตช่วยได้ไหมช่วยได้ดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดใจ เรียนรู้และยอมรับแล้วล่ะว่าพฤติกรรมที่แสดงออกจากคนที่เป็นภาวะอย่างนี้เนี่ย เรารู้ดีแล้วแปลว่าการถือสามันจะน้อยลงสำหรับตัวเรานะ มันอยู่ที่ว่าอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆหรือเหตุการณ์ต่างๆเราทนได้ไม่ได้ตรงนี้การฝึกจิตจะช่วยได้ช่วยได้ยังไงก็คือเวลามีอะไรกระทบปุ๊บถ้าเกิดเรายอมรับความรู้สึก ที่เราไม่ชอบได้ โดยรวมๆไม่จำเป็นต้องมาจากคนที่เราอยู่ใกล้ชิดที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะใครก็ตามเลยปกติดีนี่แหละถ้าเกิดเราสามารถที่จะรับมืออยู่ได้กับสภาวะที่เราไม่ชอบได้เรื่องอื่นๆมันก็ง่าย ตรงนี้มันก็ช่วยได้และที่สำคัญที่สุดคือยิ่งเรารู้สึกเห็นอกเห็นใจบางครั้งคำพูดของเราเนี่ยเราก็ระวังเนาะว่าคำพูดไหนที่เราหวังดีแต่มันกลับให้เขารู้สึกแย่
อืม
ตรงเนี้ย เราก็จะรู้ดีแล้วว่าในความรู้ที่เราใช้กับดูแลกับผู้ป่วยภาวะซึมเศร้าตรงนี้เนี่ยมันควรใช้คำพูดไหนยกตัวอย่างเช่นสู้ๆนะแกแค่นี้ต้องทำได้
อืม
เขาก็จะบอกว่าเป็นชุดคำพูดที่ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีภาวะซึมเศร้า
เออเราคิดว่าเราให้กำลังใจอ่ะ
ใช่ในเมื่อคำพูดมันดูยากแต่การฝึกจิตเราเรียนรู้เรื่องการส่งความรู้สึก เราใช้ความรู้สึกนำไปก่อนเลยว่าให้มีความสุข
อ
พอท้ายืสุดๆแล้วเนี่ยเราปรารถนาให้เขามีความสุขนั่นแหละ
ม
อาจจะไม่จำเป็นต้องต้องต้องเสี่ยงกับการใช้คำพูดเราก็ใช้ความรู้สึกแล้วพูดคุยไปตามปกติ มันก็ช่วยได้ดีขึ้น
แปลว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ต้องสรรหาคำพูดก็ได้
อืมใช่
แต่พอเราเข้าใจความรู้สึกพี่อันเคยพูดเรื่องของเมื่อฝึกจิตชำนาญจะรับกระแสหรือความรู้สึกของเขาได้
อืม
พอมันเข้าใจมันจะเป็นภาษาความรู้สึกซึ่งบางทีภาษาความรู้สึกไม่ต้องใช้คำพูดก็ได้
ใช่เจี๊ยบแล้วก็หลายๆหลายๆความรู้ที่เราได้รับมาก็คือบางครั้งการที่ผู้ป่วยภาวะซึมเศร้าเขาจะรู้สึกดีบางทีเขาต้องการแค่เราอยู่ใกล้ๆและรับฟังเท่านั้นก็พอ
อืม
ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องพูดเราแค่อยู่กับความรู้สึกดีๆข้างในและอวยพรให้เขามีความสุขจากใจโดยไม่ต้องพูดเท่านี้เราก็สามารถอยู่กับผู้ป่วยหรือคนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าได้ดียิ่งขึ้นแล้วล่ะ